มะละกอ หน่วยยาวๆตำส้มแซ่บๆแหมพี่น้องยายเสาก็ลืมชื่อมัน เหม็นมันสิบ่มา ไปไล่จิ้งจกพี่น้อง มันโค่นตายไปนำยายเสาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังดีพี่น้อง อันเบิ่งมันยุบลง มันเป็น หยังก็บ่ฮู้ยายเสาเห็นมันเปื่อยๆ ต้นหูเสีย ดีพี่น้อง อันเบิ่งมันยุบลง มันเป็น หยังก็บ่ฮู้ยายเสาเห็นมันเปื่อยๆ เนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วมันตายไปนำแหมพี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปปลูกเด้อแบ่งปันกัน มะละกอ หน่วย ยาวๆตำส้มแซ่บๆแหมพี่น้องยายเสาก็ลืมชื่อมัน ส่ำนี้ล่ะจ้า ยายเสาก็ หาแนวมาให้ชมเนาะพี่น้องชมสวน เนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วมันตายไปนำแหมพี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปปลูกเด้อแบ่งปันกันเนาะ เนี่ยเอามาเพาะไว้ถ้าเอาพันธุ์พี่น้อง สิได้ปลูกหลายต้นอยู่เริ่มใหญ่แต่มัน แบ่งกัน ไปปลูกพี่น้อง มะละกอ หน่วย ยาวๆตำส้มแซ่บๆแหมพี่น้องยายเสาก็ลืมชื่อมัน ไล่จิ้งจกได้พี่น้อง เขาบอกว่าหม้องใดมีจิ้งจกหลายๆ ต้นหูเสีย มันโค่นตายไปนำยายเสาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง เอาผักหูเสียนี่ไปเหน็บ จิ้งจกมันสิ เนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วมันตายไปนำแหมพี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปปลูกเด้อแบ่งปันกัน ต้นหูเสีย เนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วมันตายไปนำแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปปลูกเด้อแบ่งปันกัน แบ่งกันไปปลูกพี่น้อง แบ่งกันไปปลูกพี่น้องเนาะเนี่ยเอามาเพาะไว้ถ้าเอาพันธุ์พี่น้องสิได้ปลูกหลายต้นอยู่เริ่มใหญ่แต่มันยุบยุบลงพี่น้อง เอาอีหยังแก่บอกยายเสาเนี่ยมันโค่นตายไปนำยายเสาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังส่ำนี้ล่ะจ้า ยายเสาก็หาแนวมาให้ชมเนาะพี่น้องชมสวนส่ำนี้ล่ะจ้า ยายเสาก็หาแนวมาให้ชมเนาะพี่น้องชมสวนหาแนวมาปลูกเนาะเนี่ยเอามาเพาะไว้ถ้าเอาพันธุ์พี่น้องสิได้ปลูกหลายต้นอยู่เริ่มใหญ่แต่มันเหม็นมันสิบ่มาไปไล่จิ้งจกพี่น้องยายเสาเพาะมะละกอไว้มะละกอพันธุ์ดีไล่จิ้งจกได้พี่น้องเขาบอกว่าหม่องใดมีจิ้งจกหลายๆปลูกใส่ล้อรถกับผักหูเสียไล่จิ้งจกได้พี่น้องเขาบอกว่าหม่องใดมีจิ้งจกหลายๆยุบยุบลงพี่น้องเอาอีหยังแก่บอกยายเสาเนี่ยสวัสดีจ้า ปลูกใส่ล้อรถกับผักหูเสือ ส่ำนี้ล่ะจ้า ยายเสาก็ หาแนวมาให้ชมเนาะพี่น้องชมสวน ต้นหูเสือ ปลูกใส่ล้อรถกับผักหูเสือ เนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วมันตายไปนำแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปปลูกเด้อแบ่งปันกัน สวัสดีจ้า ปลูกไว้พร้อมกันกับ ต้นหอมก็คือกัน ปลูกพร้อมกันพี่น้อง เหม็นมันสิบ่มา ไปไล่จิ้งจกพี่น้อง ยุบยุบลงพี่น้อง เอาอีหยังแก่บอกยายเสาแหน่ ยายเสาเพาะมะละกอไว้ มะละกอพันธุ์ดีเอาหาแนวมาปลูก เอาหาแนวมาปลูก ปลูกใส่ล้อรถกับผักหูเสือ เนาะ เนี่ยเอามาเพาะไว้ถ้าเอาพันธุ์พี่น้อง สิได้ปลูกหลายต้นอยู่เริ่มใหญ่แต่มัน ส่ำนี้ล่ะจ้า ยายเสาก็ หาแนวมาให้ชมเนาะพี่น้องชมสวน สวัสดีจ้า มันโค่นตายไปนำยายเสาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง สวัสดีจ้า เนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วมันตายไปนำแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปปลูกเด้อแบ่งปันกัน ยุบยุบลงพี่น้อง เอาอีหยังแก่บอกยายเสาแหน่ แบ่งกัน ไปปลูกพี่น้อง ยุบยุบลงพี่น้อง เอาอีหยังแก่บอกยายเสาแหน่ ไล่จิ้งจกได้พี่น้อง เขาบอกว่าหม่องใดมีจิ้งจกหลายๆ ดีพี่น้อง อันเบิ่งมันยุบลง มันเป็น หยังก็บ่ฮู้ยายเสาเห็นมันเปื่อยๆไล่จิ้งจกได้พี่น้อง เขาบอกว่าหม่องใดมีจิ้งจกหลายๆ สวัสดีจ้า ปลูกใส่ล้อรถกับผักหูเสือ